สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Yhok Radchamonbapat อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเปิดคลิปกันที่ร้านคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ในระยองค่ะ ใช่แล้วค่ะ คลิปนี้หยกจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวระยองนะคะ ระยองไม่ได้มีแต่ทะเลนะคะ มีร้านคาเฟ่สวยๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือร้าน padee นะคะ ที่นี่เนี่ยเขามี story เรื่องเล่านะคะ แต่ก่อนจะไปที่ story เรื่องเล่าเนี่ย มาดูบรรยากาศของร้านกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินทั่วๆร้านค่ะ เราไม่รู้ว่าวันนี้จะมีน้องๆมาถ่ายรูปรีวิวเสื้อผ้านะคะ ก็จะเกิดความวุ่นวายโกลาหลนิดนึง ก็จะได้ยินเสียงโบกเวกโวยวายนะคะ แต่น้องๆน่ารักนะคะ ไปดูกันค่ะ <laughs> ประวัติของที่นี่นะคะ มันก็มีอยู่ว่าที่ระยองเนี่ยก็เกิดเอ่อเหตุการณ์โควิดขึ้นสองรอบ ทีเนี้ยเนี่ยก็ทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจซบเซามากขึ้นกว่าเดิม แล้วร้านเนี้ยก็คือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดต้นไม้นะคะ ดันโค่นล้มลงมาอีก เจ้าของร้านก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เลย decorate นะคะ ให้เข้ากับต้นไม้ต้นนี้นะคะ แต่จะบอกว่า decorate ออกมาแล้วสวยมากๆ ดูเป็นแบบว่าอยู่ในสวนธรรมชาติ สวนเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้เลยนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะเป็นยังไง
ไม่ห้ามผลักสิก็พูดเบาๆสิแบบว่าโฟกัสอย่าบังกองโต้พูดดีๆที่ไม่ใช่
ร้านเขาก็ร้านเขาไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะขนาดกำลังดีหยกรู้สึกว่ามันทำให้บรรยากาศอบอุ่นนะคะ เป็นมุมเล็กๆ แต่ละมุมเดี๋ยวไปดูมุมข้างหลังกัน นี่ อันนี้ถ้าเกิดมืดๆแล้วเนี่ยก็จะมีไฟเปิดอย่างนี้ แต่จริงๆร้านเนี้ยเขาปิดหกโมงนะคะ ถ้าอยากจะมาเนี่ยก็มาได้ตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงหกโมงเย็นไงบรรยากาศ เป็นไงคะเพื่อนๆ ร้านน่ารักไหมคะ ประทับใจไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะหยกจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ในระยอง และก็ถ่ายรูปริมทะเลปิกนิกด้วยนะคะ บอกว่าคิดมาแล้วว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหน ทริปนี้ costume เยอะมาก มาสามวันชุดสิบห้าชุด เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูให้กำลังใจกันว่าจะถ่ายครบทุกชุดไหม และแต่ละชุดแต่ละคอลเลกชันออกมาจะสวยขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านโครากิวนะคะ ร้านเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่นะคะ เป็นอาหารทะเลบุฟเฟ่ของระยอง หัวละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวไปดูกันว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานอะไรได้บ้างนะคะ ในบุฟเฟ่นะคะ ถึงเวลาที่ต้องกินแล้วค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ โคราคาคิว ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นผัดกะเพราผัดเปรี้ยวหวานมา
ค่ะ Morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา จะแปดโมงแล้วนะคะ ก็เลยลงมาทานข้าวเช้า หลังจากเสร็จทานข้าวเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปทุ่งโปรงทองกันนะคะ ก็วันนี้หยกทานเป็นข้าวกระเทียมไข่ดาวนะ อันนี้คือทาง อาหารของโรงแรมก็คือเราซื้อในแพ็กเกจของเขาเลย รวมกับที่พักนะคะ โอเค ก็ กินเลยค่ะ ที่นี่แหละทุ่งโปรงทอง <laughs> สวยมากค่ะเพื่อนๆ ธรรมชาติมาก นี่มาทางนี้ดีกว่า ทุ่งโปร่งทอง ทุ่งโปรงทองระยองฮิ <laughs> ไปค่ะ อยากเห็นวิวข้างบน เดี๋ยวเราไปถ่ายไปถ่ายวิวข้างบนกันดีกว่า สวยมาก ธรรมชาติมากนะคะ แนะนำเลยนะ มาถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะ คนน้อยด้วย อ่ะ ดูนี่นะคะ ทุ่งโปรงทองเป็นไง ธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ ไม่มีคนเลยเพื่อนๆ ย้ำอีกครั้ง ไม่มีคนเลย เนี่ยนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ มาช่วย เอ่อ มาช่วยเศรษฐกิจของจังหวัดระยองเนี่ย เขาฟื้นฟูกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า รูปที่ถ่ายที่ทุ่งโปรงทองเนี่ย จะสวยแค่ไหนนะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้าน The creeper house นะคะ นี่ค่ะ ไม่มีคนเลย วันนี้วันเสาร์นะคะเพื่อนๆ แต่ไม่มีคนเลย เงียบมาก เราจะได้ถ่ายรูปกันแบบ เออ ไม่ต้องแย่งกับใครนะคะ ไปค่ะ Snow Ice เอา Snow Ice แล้วกันค่ะ ค่ะ แล้วก็เค้ก อุ๊ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีคนเลยชอบมากๆนะคะ คือร้านนี้นะคะ signature ของเขาเนี่ยก็คือเค้ก เขาบอกเลยว่าเค้กของเขาเนี่ยทำใหม่ทุกวันแต่ละวันเมนูจะไม่ซ้ำกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อุ๊ย เสียงดังแล้ว ไปรับก่อนนะคะ นี่นะคะ มาชิมกันค่ะเพื่อนๆอืม อร่อยจริงๆ ตรงนี้ข้างบนน่ะ ที่เป็นครีมสีฟ้าค่ะ ในครีมมันมีมะพร้าวอ่อนอยู่นะคะ พอกัดไปอ่ะ ก็คือหอมกลิ่นมะพร้าวมาก อร่อย <laughs> เพลิน อร่อยจริงๆค่ะ มาร้านนี้ต้องแวะทานนะคะ เค้ก ต้องสั่งเค้กนะคะ ไม่สั่งนี่ถือว่าพลาดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ แต่งตัวมาขนาดนี้แล้วก็ต้องถ่ายรูปถูกไหมคะ เดี๋ยวมาดูว่าร้านนี้หยกจะถ่ายรูปมุมไหนบ้าง แล้วรูปจะเป็นยังไงนะคะที่นี่เขาขายต้นไม้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบการเลี้ยงต้นไม้นะคะ ชอบปลูกต้นไม้ก็มาดูร้านนี้ได้ อย่างต้นนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่เขามีราคาเขียนทุกต้นเลยนะ ต้นนี้ก็สวย นี่ อันนี้ อันนี้กำลังฮิต อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย พันห้าร้อย นะคะ น้องด่างๆ ใบนี้ก็ ต้นนี้ก็ แปดร้อย อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ติดเต็มไปหมดเลย ต้นนี้ต้นใหญ่มาก เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ สวรรค์ของคนรักต้นไม้นะคะ มาทานกาแฟด้วย มาถ่ายรูปด้วย มาดูต้นไม้ด้วย เลือกซื้อต้นไม้กลับบ้านได้ด้วย โอ้โห ใครนะคะที่มาระยองก็แนะนำเลยนะคะว่าให้มาคาเฟ่ที่นี่นะคะ คาเฟ่ที่นี่ อบอุ่นมากค่ะ ถึงแล้วนะคะ ทะเลระยองนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าหาดแม่รำพึงนะคะ ตอนนี้หยกก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว มาเพื่อที่จะถ่ายรูปเลยโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เราจะยังไม่เล่นน้ำนะคะ แต่ว่าเราจะถ่ายรูปกับชุดว่ายน้ำของเราก่อนนะคะ นี่ หาดแม่รำพึงนะคะ เขาก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ให้เล่นกัน นั่นก็คือเซิร์ฟนะคะ ถ้าใครที่ชอบกิจกรรมโต้คลื่นหรือว่าเอ่อกิจกรรมที่ทะเลเนี่ยก็มาเล่นกันได้นะคะ นี่เขาก็จะมี ตามจุดต่างๆเนาะโอเค แต่ว่าเราจะไม่เล่นเซิร์ฟค่ะวันนี้เราจะมาถ่ายรูปนะคะ กับชุดของเราวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไง ฮัลโหลเพื่อนๆตัดภาพมาที่ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ คือถ่ายรูปเยอะมากที่ริมชายหาดนะคะ ถ่ายอยู่เป็นชั่วโมงเลย แล้วก็รีบกลับไปที่ที่พักเพื่อจะเปลี่ยนชุดมาทานข้าว เพราะว่าตอนนี้คือหิวมาก แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านครัวป้าแมวนะคะ ครัวป้าแมวเนี่ยก็เป็นร้านดังประจำจังหวัดระยองเลยนะคะ พอมาถึงก็คือคนเต็มร้านเลย ไม่แบบต้องมาต่อคิวนะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะสภาพไม่ไหวมาก ก็ ต้องขอตัว ไปล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันนอนก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะเกาะแสมสาร อันนี้ก็คือหาดลูกลมนะคะ เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ข้ามมาเกาะแสมสารนะคะ แล้วก็เขามาปล่อยเราที่หาดตรงนี้นะคะ เป็นหาดที่ให้นักท่องเที่ยวมาดำน้ำนะคะไปเดี๋ยวเราไปจองที่นั่งกันก่อนดีกว่า นี่ที่นี่มีหมูด้วยนะคะ หมูตัวเท่านี้ มา <laughs> ถ้าเราไม่มีของกินมันจะไม่มาหาเรานะคะ เมื่อกี้หลอกวันนี้มันก็มาแต่พอมันดมๆไม่มีของกินมันก็ไปนะคะ มันคือหมูที่ตัวใหญ่มาก ดูท่าทางแล้วมันน่าจะตะกะนะคะ <laughs> โอเคไปค่ะ อ้อเดี๋ยวหยกจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเป็นแบบชุดเซตปิกนิกนะคะโอเคมาดูกันนะคะว่าปิกนิกที่หาดลูกลมจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ น้ำใสมากค่ะเพื่อนๆ นี่ขนาดแดดไม่ออกนะดูดิ นะคะ เพื่อนๆจะบอกว่านี่ขนาดว่าฟ้ายังไม่เปิดนะ คือแสงมันไม่ลงอ่ะ น้ำไม่ใสขนาดนี้เลยอ่ะ จริงๆอ่ะ ถ้ามาตอนเออแสงลงนะ รับรองว่าใสกว่านี้มาก ทะเลสัตหีบก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ยเพื่อนๆ น่าสนใจมากแล้วที่สำคัญ ค่าเข้านะคะ ค่าข้ามมาเกาะเนี่ยก็แค่สามร้อยบาทต่อหนึ่งคนนะคะ ก็จะมีรอบดังนี้ค่ะ มีช่วงเก้าโมง จนถึงบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวจะ ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ขากลับเนี่ยยกกลับตอนรอบเอ่อรอบสุดท้ายเลยก็คือสี่โมงครึ่งนะคะ จะบอกว่าถ้าจะมาที่นี่ต้องห้ามเลทเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรือไปเรือมาเขาจะตรงเวลามาก ถ้าคุณสายเขาก็ทิ้งคุณไว้ที่นี่เลยนะคะ ไม่มีข้อแม้ทุกกรณีนะคะอ่าโอเค จะบอกว่าบรรยากาศดีมากจริงๆทุกคนสวยมาก เดี๋ยวไปดูรูปเซต Bikini กันนะคะว่าจะได้รูปที่แซ่บขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงนึงก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็นั่งดูวิวทิวทัศน์อะไรต่อไปนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะหยกก็ข้ามเกาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้ากลับกทมแล้ว เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นพาเพื่อนๆมาดูทะเลแล้วก็ถ่ายรูปภาพเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ